เออ
มาพี่น้อง หาเห็ดเผาะบะมื้อนี้ เบิ่งป่าครับ โอ้ บรรยากาศป่าคักขนาดเนาะ คนหาได้กินอยู่บ่มื้อนี้
ปิดเน็ตแล้ว
ป่าหาเห็ดมื้อนี้ โอ้ ดูดู
ปิดเน็ตเลย
ป่าเห็ด โอ้ เบิ่งคนย่างนี่พี่น้อง ไปสะเท่าใดเนาะเห็ดนี่ สิเห็น เผาะเปาะแปะ กระลอกกระแลก จ้อยไขเบิ่งประตูรถนี่เด้อ เขาล็อกแล้วบ่
มันหาแนวไหนนี่
หา หาตามเงาตัว
อ๋อ
สะหาแบบนี้เลยเนาะ เบิ่งเชื้อมันเลย มีเชื้อบ่เลย เมื่อยเลยพี่น้อง เห็ดเผาะยังบ่เห็นจักดอกอยู่ สูงก็สูง เทิงดอย ธรรมชาติแท้ๆ เลย ขาวๆ นี่บ่แม่นเชื้อเห็ดบ่นี่พี่น้อง เฮ้ย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหลายเด้อพี่น้องเอ้ย กับแจ่วปลาคักขนาดนี้ ดอกกระเจียว แซ่บ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดมันอยู่ไสเห็ดนี่ เหงื่อจนออก นี่นะ สูงเลยครับ อยู่เชียงใหม่เด้อนี่ เป็นตะปาจิก เฮ้ย เห็ดเผาะผมมานี่ โอ้ นี่ นี่นะครับ อื้อหือ พี่ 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 อีกพี่น้อง โอ้ย ยังหลายครับ นี่อีก โอ้ย เห็ดเผาะทั้งหมดนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ อื้อหือ เห็ดโจรมานี่ ขวัญใจโจร เจออีกเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ หลายอยู่เห็ดเผาะนี่